ไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท Amado Group จำกัด เป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Amado นะคะ สวัสดีค่ะคุณเชนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณบรรพตสวัสดีพี่อมรรัตน์ด้วยครับ
ค่ะ สงสัยมากเลยในรอบปีที่ผ่านมาในคนรอบข้างเนี่ยต้องบอกเลยนะ ไม่มีใครไม่รู้จัก Amado Amado ทำอะไรในช่วงปีที่ผ่านมา คนรู้จักกันทั้งสังคมเลยคะมันคืออะไรอย่างไรคะอธิบายแบบสั้น ๆ ค่ะ
ได้ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเราปีนี้เนี่ยเราทำมาปีที่ 7 แล้วกำลังก้าวสู่ปีที่ 8 นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าเริ่มจากสตาร์ทอัพที่ประมาณเมื่อประมาณปี 57 เลย แล้วทีนี้พอมันโตขึ้นเนี่ยเราก็มีนัยยะว่าเราพยายาม
อืม
rebrand หรือว่าพยายามตอกย้ำเรื่อง brand awareness นะฮะ แต่ผมว่าที่คิดว่าเป็น big move เนี่ยน่าจะเป็นเคส mega artist ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็คืออย่างเคสฮยอนบินเมื่อประมาณไตรมาสที่
อ๋อ
3 ปีที่แล้วครับ ที่อันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าคนจากที่แบบเคยได้ยินแว่วๆหรือเห็นผ่านตาเนี่ยทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
brand awareness ค่อนข้างชัดเจนขึ้นครับ
รู้จักพูดถึงกันหมดเลยอ๋อมาจากจุดนี้นี่เอง
ใช่ครับ
นะคะ ค่ะมองยังไงคะทิศทางแนวโน้มว่ามันตันมันโตหรือมันยังไปได้ขนาดไหนอย่างไรเอาจากปี64 65ถึงทิศทางจากนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเทรนด์ของวิตามินหรือ supplement เนี่ยมันค่อนข้าง maintain มาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วการ projection เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเติบโตช้าลงด้วยนะครับแต่ว่า
อ๋อค่ะ
โชคดีที่ว่าช่วง2ปีนี้เนี่ยเหมือนคนใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นครับแล้วก็ กลุ่มของลูกค้าหลักเนี่ยเป็นกลุ่มที่อายุประมาณ 40-50 เนี่ยก็คือเหมือนคนอายุเยอะขึ้นเนี่ยจำนวนมากขึ้นนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันเลยหนุนกันแล้วบังเอิญว่าตัวของเราเองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่มี distribution channel ที่ค่อนข้างหลากหลายก็เลยทำให้ทุกอย่างมันสอดรับกับทั้งเรื่องของกระแสด้วยเรื่องของจำนวนผู้บริโภคด้วยแล้วก็เป็นเรื่อง brand awareness ที่มาถูกที่ถูกเวลาด้วยครับ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้ฟังดูก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นปัจจัยบวกซะมากกว่าเนี่ยครับแต่ว่าเมื่อกี้คุณเชนใช้คำว่าพอ project ไปข้างหน้าเนี่ยมันดูเหมือนจะต้อง maintain
อืม
คือเท่ากับว่าจริงๆมันไม่ได้โตมากเลยฮะมันเป็นเพราะอะไรฮะอะไรที่ถ่วงอยู่ฮะ
ครับ จริงๆธุรกิจเนี้ยต้องบอกว่ามันมีตัวจริงอยู่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าไม่กี่เจ้านะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ต่างประเทศที่ จำหน่ายมาถึงประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็จะนึกออกเลยว่าจะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อในหัวนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอเหมือนว่า ช่วงนี้เนี่ยพอเหมือนตัวเราเองเนี่ยเราก็เป็นธุรกิจที่เริ่มจาก SME สมัยก่อนเนี่ยแล้วเราพอโตขึ้นแล้วเราอยู่ใน field ที่เป็น local คือเราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยอะไรด้วยผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราโตขึ้นครับ
อืมค่ะแล้วก็อย่างที่บอกแล้วดูแนวโน้มหน้าใหม่ยังดูเหมือนว่าในช่วงนี้ก็ยังมีเจ้าใหม่ๆหน้าใหม่ๆรายใหม่ๆอยากจะเข้ามาแบ่งเค้กในช่วงนี้มองเทรนตรงนี้ยังไงคะ
ถ้าเป็นถามในนาม Amado เนี่ยผมคิดว่าคำว่าเจ้าใหม่เนี่ยเป็นประโยคที่ค่อนข้างยากครับเพราะว่า
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยผ่านวิกฤตเรื่องของtrust หรือว่าความเชื่อเนี่ยความเชื่อถือเนี่ยในเรื่องของ brand awareness หรือว่าความปลอดภัยเนี่ยมาช่วงปี 61 ค่อนข้างรุนแรง
อืมค่ะ
ถ้าจำกันได้ก็คือยุคที่เป็นเคส มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งทำผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะแล้วเหมือนช่วงนั้นก็เป็นเหมือนช่วงที่เป็น
ค่ะ
big bomb ในตลาดวิตามินทีนี้เนี่ยผมว่าวันนี้พอผู้บริโภคอยากจะทานอาหารเสริมหรืออยากจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของความไว้ใจเป็นหลักก่อนส่วนทีนี้ถ้าเป็นใช่ครับทีนี้ถ้าเป็นหน้าใหม่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยนะผมว่าณ3
ดูที่แบรนด์
ปีนี้ยังค่อนข้างยากมากครับ
แล้วเจ้าหลักๆณขณะนี้ที่อยู่ได้ครองตลาดเอาด้านวิตามินอาหารเสริมพวกนี้นะคะมีอยู่กี่เจ้าคะที่น่าจะอยู่ได้แล้วล้มหายตายจากไปก่อนหน้านี้เยอะไหมคะ
โอ้ถ้ารายเล็กๆนี่คือล้างบางเลยครับก็คือเรียกว่าหายไปจริงๆแล้วตัว Amado เองเนี่ยก็เกือบจะผ่านจุดนั้นไม่ได้เหมือนกันในช่วงปี 61 แต่ถ้าถามว่าในประเทศไทยมี top อยู่กี่แบรนด์เนี่ยตอนนี้ก็มองออกได้ประมาณ 5-6 แบรนด์ครับ
โอ้ 5-6 แบรนด์
เอ๊ะแล้ว 5-6 แบรนด์นี้เขาทำอะไรทำไมถึงยังเป็นตัวจริงแล้วก็มีขนาด market share ที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเขาพลาดตรงไหนบ้างฮะ
ผมว่าอย่างหนึ่งเลยเป็นเรื่องของ price ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของ quality ด้วยครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพอธุรกิจของวิตามิน supplement เนี่ยพอทุกอย่างมันสมดุลเข้าเรื่องของ quality ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของระยะการเห็นผลแล้วก็เรื่องของการสั่งซื้อซ้ำที่เป็นปัจจัยหลักในการอยู่รอดนะฮะทีเนี้ยตัว top 5 เองเนี่ยก็ต้องยกว่าอย่าง top 1เนี่ยก็อาจจะเป็นแบรนด์จากต่างประเทศเข้ามาด้วยความน่าเชื่อถือมาด้วยความถูกต้องทุกอย่างนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมียอดขายที่ใกล้เคียงกับ
ค่ะ
Amado เนี่ยคือหลักพันล้านบวกลบ 2,000 ล้านบวกลบเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3เจ้านะครับ
คุณเชนแล้วผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือวิตามินตัวไหนที่แบบฮอตฮิตมากในบ้านเราณขณะนี้คะ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มหลักเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นกลุ่มวิตามินพื้นฐานเช่นวิตามินซีวิตามินมัลติวิตามินบีแคลเซียมคือกลุ่มนี้เป็นพื้นฐานที่อยู่มาหลายปีแล้วแล้วตัวเลขเนี่ยก็เป็นไปตามจำนวนประชากรนะฮะแต่ว่าถ้าในส่วนของ Amado เนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนน่าจะเป็นในเรื่อง collagen ชนิดผงครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ทางด้านของคุณเชนบอกว่ามันจะต้องดู 2 ประเด็นก็คือเรื่องของ product นะครับแล้วก็เรื่องของตัว price ตัวราคานะครับให้คำแนะนำนิดนึง
ครับ
ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่มีเม็ดเงินจำกัดเนี่ยนะครับจะไปทำ product ไหนเนี่ยควรจะมีจุดเริ่มต้นยังไงนะครับแล้วหลักในการตั้งราคาให้มันเหมาะสมเนี่ยมันควรจะมีวิธียังไงฮะ
ได้ครับคือประสบการณ์ผมมองว่าต้องเช็คราคาตลาดก่อนว่าถ้าเป็น ตัวของวิตามินสมมุติเป็นส่วนผสมนี้เกรดนี้ราคาต้นทุนราคาตลาดที่เป็น ingredient เนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายมันเป็นเรื่องความยุติธรรมในการทำธุรกิจนะฮะว่าสมมุติต้นทุนของ100เราควรจะขายเท่านี้บาทเพื่อสุดท้ายหากค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยมันบริษัทอยู่ได้แล้วก็ลูกค้ารู้สึกว่ากล้าที่จะซื้อมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่านี่เป็นคำแนะนำส่วนตัวครับ
ค่ะแล้วช่วงโควิดกับช่วงก่อนโควิดหลังโควิดสถานการณ์การขายอาหารเสริมพวกนี้มันแตกต่างกันไหมแล้วตัวไหนมันมาแรงโดยเฉพาะช่วงโควิดเขาฮอตฮิตตัวไหนกันคะ
ถ้าสำหรับผมเนี่ยนะฮะ ช่วงโควิดเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่เป็น สารอาหารพื้นฐานเนี่ยจะค่อนข้างขายดีเพิ่มขึ้นนะครับที่เป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราใส่ใจตัวเองแล้วมีสุขภาพที่มั่นใจมากขึ้นในการที่จะอาจจะต่อสู้กับฝุ่นต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้สอดคล้องกับ
อืม ค่ะ
ผลลัพธ์ของ Amado เหมือนกันเพราะว่าตัว collagen เนี่ยตัวเนื้อ base มันเป็นอะมิโนเปปไทด์ก็คือเป็นโปรตีนเหมือนกันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้โปรตีนครบในทุกวันครับอันนี้พอโควิดปุ๊บอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวิตามินซีได้โปรตีนส่วนพวกนี้จะค่อนข้างมีตัวเลขที่สูงขึ้นครับ
อืม
ครับเอ๊ะแต่พอมีวิกฤตโควิด
ครับ
-19 เนี่ยมันส่งผลต่อเงินในกระเป๋าเหมือนกันนะครับทีนี้กำลังซื้อของคนเนี่ยเราสัมผัสได้เลยไหมครับว่าเฮ้ยมันหายไปนะแล้วมันส่งผลต่อยอดขายอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
มีผลไหมคะ
หรือไม่มีผลเลย
เออ
จริงๆอันนี้ผมมี2ปัจจัยคือปัจจัยแรกถามว่าเรา impact ไหมเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า condition นี้อาจจะตอบยากเพราะว่าของเรามันเป็นเรื่องของสุขภาพและความงามคือพอเป็นสุขภาพปุ๊บเราดันขึ้นกราฟที่มันโตขึ้นพอดีนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าถามว่า เรื่องของการซื้อเนี่ยจริงๆของ Amado เองเนี่ย เราสวนกระแสเพราะว่า แพลตฟอร์มเราจะเป็นค่อนข้างที่เหมือนว่ามีออนไลน์รองรับไว้ชัดเจนมีการซื้อตรงกับลูกค้าผ่านทางทีวีครับทีนี้พอเราบอกว่าโควิดปุ๊บแล้วสอดคล้องว่า Amado เนี่ย เป็นเรื่องสุขภาพช่วยเรื่องสุขภาพเรื่องความมั่นใจ มันทำให้ทุกอย่างมันโตไปหมดเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าถามว่าเรา Impact ไหมเนี่ยอันนี้ค่อนข้างตอบได้ยาก
ค่ะสถานการณ์ณขณะนี้ต้องยอมรับเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วมีการร้องเรียนมีการเริ่มไปตรวจไปปรับจับโฆษณาเกินจริงมีคำแนะนำอย่างไรคะคุณเชนการขายอาหารเสริมประเภทแบบนี้ทำอย่างไรที่จะไม่ให้ผิดกฎหมายด้วยคะ
ครับ จริงๆผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ธรรมาภิบาลแล้วก็จริยธรรมของผู้ประกอบการนะคืออันนี้ต้องบอกว่า Amado เองเนี่ยเจอวิกฤตตรงนี้มาตั้งแต่ปี61แล้วทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ว่า
อืม
พอสังคมบอกว่าอาหารเสริมน่ากลัวปุ๊บเนี่ยจริงๆเราเหมือนเราฝ่าตรงนี้มาด้วยความถูกต้องแบบระยะเวลา2ปีกว่าเนี่ยผมว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีเหมือนคัมภีร์อยู่ว่าอย.อนุญาตให้พูดอะไรได้บ้างซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยควรจะรับผิดชอบแล้วก็ให้ความสำคัญกลายเป็นว่าเกมเนี้ยคนที่ทำถูกเนี่ย ต้องมานั่งหวาดระแวงแต่คนที่ทำผิดเนี่ยกลับไม่กลัวอะไรเลยผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตราย
อืม อืม
ครับ
ค่ะแผนปี64เป็นไงคะของ Amado ปีนี้เน้นอะไรเป็นพิเศษอย่างไรคะเทรนด์ทิศทาง
ปี ได้ครับก็หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ R&D เหมือนเดิมที่เราชูโรงนะฮะเพราะว่าของ Amado เนี่ยเราจะมีนักวิจัยแล้วก็มี lab เป็นของตัวเองซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของ SKU ใหม่ที่เรากำลังจะออกนะฮะคือปีนี้มีความตั้งใจว่าเราจะลงมาเล่นตลาดโปรไบโอติกเพราะว่าจริงๆมันเป็นเทรนด์ของสุขภาพและเป็นเทรนด์ที่ในระดับโลกเนี่ยตอนนี้โปรไบโอติกค่อนข้างที่ให้ความนิยมเยอะนะครับแล้วก็ อย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ distribution channel ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำราคาได้น่ารักขึ้นอีกทำให้คนซื้อได้ง่ายขึ้นอีกโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายทางการขายต่างๆที่มากเกินจริงครับ
ครับ คือถ้าสมมติว่าทางด้านของผู้ประกอบการที่เขาดูเราอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วเขามีความฝันว่าอยากจะทำธุรกิจคล้ายๆกับคุณเชนนะครับแต่โอเคเมื่อกี้คุณเชนบอกว่าฐานะของผู้เล่นรายใหม่ก็คงจะยากที่จะเกิดได้นะครับแต่ว่าถ้าขอคำแนะนำนะครับว่ามันจะต้องมี
ครับ
checklist อะไรบ้างที่คุณควรจะต้องทำถ้าคุณมีความตั้งใจอยากจะทำธุรกิจนี้จริงๆฮะ
อืม
จริงๆอย่างแรกผมว่าเป็นเรื่องความซื่อสัตย์ก่อนครับเพราะว่าพอเป็นเรื่องของกินเนี่ยอะไรที่เราต้องเอาเข้าปากเนี่ยมันคือชีวิตของลูกค้าของผู้บริโภคนะฮะแต่ว่าถ้าจะเริ่มทำจริงๆผมก็มองว่าเอาในส่วนที่เราถนัดหรือว่ามีประสบการณ์ตรงแล้วก็รวมถึง มี partner ที่ดีอย่างเช่นโรงงานที่ถูกต้องจริงๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของทักษะในการขายที่บางทีอาจจะไม่ต้องไปคือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเริ่มใหม่ๆในธุรกิจนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะล้มในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการขายเพราะว่า
อืม
เหมือนไปหลงว่าจะต้องให้ของรางวัลเยอะๆหรือว่า
อืม
ทำโปรแรงๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของขายถูกๆอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของ balance cost structure ที่อาจจะต้องคือปีนี้ต้องบอกว่าธุรกิจนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัย5ปีที่แล้วแล้วเพราะว่ามันก็มีทั้งผู้ประกอบการระดับกลางแล้วก็มีทั้งตัวจริงอะไรเงี้ยครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ว่า
ค่ะ
วันนี้ผมว่าโอกาสมันเยอะขึ้นเพราะว่าจริงๆมันก็มีทั้งคนออกไปมันก็น่าจะมีคนใหม่เข้ามาได้ครับ
ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะคุณเชนค่ะ
ครับขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณครับขอั
ค่ะ
บ
บคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณเชนนะคะหรือคุณธนาไตรฉัตรนะคะภูโชคอนันต์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Amado กรุ๊ปจำกัดค่ะ